อันนี้ปัดมาสคาร่าแล้วนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ปัด จะเห็นเลยนะคะว่า
คือร้อนมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามาสคาร่าเนี่ยเขาจะแบบติดทนขนาดไหนนะคะในวันนี้นะ
ถึงแม้ว่าจะโดนน้ำนะคะ มาสคาร่าก็ไม่เลอะเลย สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันในช่อง licktga นะคะ วันนี้จะมารีวิวมาสคาร่ารุ่นนี้กันอีกรอบหนึ่ง Maybelline Sky High Waterproof Mascara นะคะ อันนี้เป็นมาสคาร่าที่เป็นไวรัลเลยนะคะ โด่งดังมากๆ โดยเฉพาะใน TikTok นะ ถ้าเกิดว่าใครจำได้จะเห็นเลยว่าลิก็เคยรีวิวมาสคาร่ารุ่นนี้ไปแล้วนะคะ ในช่วงปีก่อนๆนะ เดี๋ยววันนี้นะคะก็ถือว่าเราได้มาอัปเดตกันละกันเนาะว่าเอ้ยเขามีขายในไทยแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวมาทดสอบกันด้วยเพราะว่าลิอยากทดสอบในสภาพอากาศร้อนๆในช่วงนี้ด้วยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง รุ่นนี้นะคะกันน้ำกันเหงื่อติดทนนาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ปัดแล้วเนี่ยไม่เป็นแพนด้าด้วยนะคะ คือถ้าเกิดว่าใครที่เป็นคนหนังตามันอะไรอย่างนี้นะคะเนี่ยก็สามารถใช้ได้ มีขายในไทยแล้วนะคะ ราคาไม่แพงด้วยเราไม่ต้อง pre-order เลยนะคะ ราคาอยู่ที่แท่งละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท จะมีขายในวัตสันออนไลน์นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะแบบว่าซื้อที่ร้านเนี่ยจะมีขายที่ร้านวัตสันในช่วงปลายพฤษภาคมนี้นะคะ มาในปริมาณ หกมิลลิลิตร นะคะ แล้วก็มาสคาร่ารุ่นนี้เนี่ยจะมีอายุการใช้งาน หก เดือนหลังจากที่เปิดใช้งานแล้วนะคะ เป็นตัวแท่งแบบนี้เลยนะคะ นี่แท่งสวยงามนะคะ แล้วก็แพ็กเกจไม่กองแกงเลยนะคะ มีน้ำหนักประมาณนึงแต่ว่าไม่หนักมากนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะจะมีลักษณะเป็นตัวอักษรที่นูนออกมาด้วยนะคะ แพ็กเกจถือว่าแบบสวยเลยนะคะ หัวแปรงของเขาจะเป็นหัวแปรงแบบ Flex Tower Brush นะคะ ก็จะมีความยืดหยุ่นโค้งรับกับดวงตาทำให้เวลาเราปัดมาสคาร่าไปเนี่ยมันก็จะได้เนื้อมาสคาร่าที่แบบเนี่ยมันจะเคลือบเส้นขนตาของเราแบบว่าได้ทั่วเลยนะคะ ตัวมาสคาร่ารุ่นนี้นะคะเขามีสารสกัดจากไผ่นะที่ช่วยบำรุงขนตาของเราด้วยนะคะ ให้ขนตาเนี่ยดูหนาขึ้นแล้วก็แข็งแรงขึ้นทุกครั้งที่เราปัดขนตาเลยนะ ขนตาของลิตอนนี้ทุกคนจะเห็นเลยนะคะ ว่ามันจะมีเส้นขนตาที่ดูตกลงแบบนี้นะคะ เห็นไหมเดี๋ยวลิจะปัดให้ดูก่อนข้างหนึ่งอ่ะลิขอดัดขนตาก่อนอ่ะเนี่ยค่ะทุกคนก็อันนี้คือดัดขนตาแล้วนะคะ จะเห็นเลยนะคะว่าลิมีขนตาอยู่ประมาณนึงเลยนะคะ แต่ว่าลักษณะขนตามันจะทิ่มลงตั้งแต่แรกคือเราต้องปัดมาสคาร่าช่วยมันก็จะช่วยให้แบบเฮ้ยขนตาเรามันดูงอนขึ้นนะคะ รุ่นนี้เขาให้เนื้อมาสคาร่าแบบฉ่ำๆเลยนะคะ เวลาใช้ก็อย่าลืมปาดเนื้อมาสคาร่าออกนิดนึงนะคะ เวลาปัดแล้วก็จะได้แบบว่าไม่เป็นก้อนด้วยนะคะ แล้วก็ได้เส้นขนตาให้ดูเรียงตัวสวย เป็นหัวแบบนี้เลยเห็นไหมมันจะมีความยืดหยุ่นนะทำให้โค้งรับกับรูปตาของเราแล้วก็ทำให้เนื้อมาสคาร่าเนี่ยมันก็จะแบบเคลือบขนตาเราแบบทั่วทุกอนูเลยนะคะ พอปัดแล้วทุกคนจะเห็นเลยนะว่าขนตาลิกดูหนาขึ้นเลย แล้วก็ยาวขึ้นด้วยนะคะ ในในส่วนโคนขนตานะคะ เพราะว่าระหว่างวันขนตาจะไม่ตกลงด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราปัดเฉพาะปลายขนตาเนี่ย เหมือนมันหนักแค่ส่วนปลายทุกคน พอระหว่างวันอ่ะมันก็จะตกลงได้นะ เราต้องปัดตั้งแต่โคนถึงปลายเลยนะคะ อันนี้ปัดมาสคาร่าแล้วนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ปัด จะเห็นเลยนะคะว่าทำให้เส้นขนตาของลิคเนี่ยดูหนาขึ้นนะคะ แล้วก็ยาวขึ้นด้วยนะคะ อันนี้เป็นเนื้อมาสคาร่าที่ปัดแล้วเนี่ยให้ความรู้สึกเหมือนแบบไม่ได้มีอะไรบนขนตาของเรานะ รู้สึกว่ามีความแบบเบาสบายขนตาแบบประมาณนึงเลยนะคะ นี่จะปัดขนตาล่างด้วย ปัดแล้วอะไม่ต้องติดขนตาปลอมแล้วทุกคน คือมันงอนแล้วก็ยาวมากแล้วนะเนี่ย ส่วนตัวลิเป็นคนที่ไม่ชอบติดขนตาปลอม เพราะว่าติดขนตาปลอมไม่ค่อยเก่งนะคะ จะชอบใช้มาสคาร่าเป็นหลักเลย ซึ่งตัวมาสคาร่ารุ่นนี้ตอบโจทย์ขนตาแบบลิมากๆ เพราะว่ามันช่วยงัดขนตาที่ตกลงอ่ะให้ดูงอนขึ้น แล้วก็ขนตาดูหนาขึ้นแล้วก็ยาวขึ้นด้วยนะคะ อันนี้คือให้เห็นความต่างเลย สังเกตนะคะว่าพอปัดมาสคาร่าแล้วอะค่ะทำให้ดวงตาของลิเนี่ยดูกลมโตขึ้นนะคะ ส่วนตัวนะจากที่ใช้มาสคาร่ารุ่นนี้มาหลายครั้งแล้วนะคะ ปัดประมาณสัก หนึ่งถึงสอง รอบเนี่ยกำลังดี ถ้าเกิดว่าใช้ สาม รอบเนี่ยรู้สึกว่ามันจะดูแบบทำให้ขนตาเป็นก้อนแล้วนะ เพราะมันหนาไป แนะนำว่าก่อนใช้ก็คืออย่าลืมเกลี่ยเนื้อมาสคาร่าก่อนมันจะช่วยให้แบบว่าลดการเป็นก้อนได้นะคะ แล้วก็ปัดง่าย เดี๋ยวขอไปเขียนอายไลเนอร์ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกรอบหนึ่ง นี่นะคะ ก็อันนี้ไปเขียนอายไลเนอร์มาแล้วเรียบร้อยนะคะ ขนตาวันนี้คือขนตางอนเด้งมากๆเลย แล้วก็ขนตาแบบหนายาวขึ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาทดสอบกันนะคะ อันนี้เนี่ยลิคทดสอบในช่วงอากาศที่ร้อนนะคะ แล้วก็เริ่มมีฝนตกด้วยนะคะ ทดสอบตอนบ่ายสามโมงสิบเจ็ดนาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบหนึ่งในระหว่างวันว่าผ่านไปหลายชั่วโมงแล้วเป็นยังไงบ้าง
อันนี้ยังถ่ายอยู่วันเดียวกันนะ แต่ว่าเปลี่ยนชุดหน่อยนะ เพราะว่าจะมีไปข้างนอกนะคะ ก็คือให้ทุกคนดู แต่ตอนนี้ คือร้อนมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามาสคาร่าเนี่ยเขาจะแบบ ติดทนขนาดไหนนะคะ ในวันนี้นะ
ตอนนี้เวลา ห้าโมงยี่สิบเอ็ดนาทีนะคะ ก็ทดสอบมาสคาร่ามา สอง ชั่วโมงแล้วนะ ตอนนี้ขนตายังงอนเด้งเหมือนเดิมเลยนะคะ ขนตาไม่ตกนะ แล้วก็ไม่เป็นแพนด้าด้วยนะคะ จะเห็นได้เลยนะว่าไม่มีมาสคาร่าเลอะขอบตาเลย ทั้งข้างล่างแล้วก็ข้างบนเลยนะคะ เนี่ยไม่เลอะเลยนะ แล้วก็ขนตางอน
ตอนนี้เวลาทุ่มสี่สิบห้านาทีนะคะ ก็ผ่านมา สี่ ชั่วโมงนิดๆแล้วนะ วันนี้ยังไม่ได้ซับหน้าเลยนะคะ ไม่ได้เติมแป้งก็จะเห็นว่าผิวหน้าลิเนี่ยก็จะเริ่มมีความมันให้เห็นบ้างแล้วนะคะ แต่ว่าขนตาของเราในวันนี้นะคะ ก็ยังคงเด้งอยู่นะ ขนตาไม่ตกเลย จะบอกว่าอากาศในช่วงนี้ที่นี่ก็คือร้อนนะทุกคนแบบเริ่มร้อน แล้วก็วันนี้ฝนไม่ตกนะคะ อืม แต่ว่าวันนี้เหงื่อลิก็ยังไม่ออกเลย แต่ว่าจะมีความมันที่ทุกคนเห็นกันเนี่ยก็เริ่มมีความมันแล้ว อันนี้คือขนตาที่ผ่านมา แปด ชั่วโมงนะคะ ไม่เลอะเป็นแพนด้าใต้ตาเลยทุกคนเนี่ย เปลือกตาก็ไม่เลอะนะคะ จะเห็นเลยนะคะว่าถึงแม้ว่าจะโดนน้ำนะคะ มาสคาร่าก็ไม่เลอะเลย ไม่ไหลเป็นแพนด้า ไม่ไหลเป็นสีแบบของมาสคาร่าสีดำบริเวณใต้ตาเลย คือไม่มีเลยนะคะ เนี่ยให้ดูกัน คือลิเคยทดสอบไปแล้วนะคะ คือผลลัพธ์ก็ยังคงเหมือนเดิมนะติดทนมากกันน้ำกันเหงื่อได้จริงๆนะคะรุ่นนี้ แต่ว่าถ้าเกิดใช้มือจับขนตาเงี้ยค่ะ มันจะมีแบบว่าเป็นแบบมาสคาร่าเล็กๆนิดนึงติดมาบ้างนิดหน่อยเล็กน้อยนะคะ แต่มันแทบจะไม่เห็นเลยทุกคนเห็นไหม คือเขากันน้ำได้จริงๆที่เขาเคลมเลยนะคะ เห็นไหมไม่เลอะเลย อืมเนี่ยใช้มือแบบถูๆเงี้ยไม่เลอะเลย เวลาที่เช็ดทำความสะอาดเนี่ยจะต้องใช้เวลาในการเช็ดหน่อยนะคะ แต่ว่าต้องใช้ Eye Makeup Remover ในการเช็ดออกนะคะ ถ้าใช้น้ำเปล่าในการล้างเนี่ยยังไงก็ไม่ออกนะ เพราะว่าเขากันน้ำอะค่ะ
สรุปเลยนะคะลิชอบมาสคาร่ารุ่นนี้เพราะว่าเป็นมาสคาร่าที่ปัดแล้วขนตางอนเด้งจริงๆค่ะ ขนตาดูงอนเด้งขึ้นเลยทำให้ขนตาดูหนาขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ขนตาดูยาวขึ้นจากเดิม ไม่เลอะเป็นแพนด้าโดนน้ำแล้วกันน้ำได้กันเหงื่อได้ใครที่แบบเปลือกตามันหนังตามันอะไรอย่างงี้ค่ะ ก็ลองดูรุ่นนี้คือติดทนนานมากๆ ส่วนแพ็กเกจเนี่ยทำมาสวยงามเลยนะคะ แล้วก็ไม่กองแกงเปิดใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็ลีชอบหัวแปรงของเขาแบบนี้นะ ตัวหัวแปรงเนี่ยเขาจะรับเข้ากับรูปตาเราพอดี คือตัวเนื้อมาสคาร่าเขาเนี่ยมันจะเคลือบขนตาทุกเส้นเลย แล้วก็ในเรื่องของกลิ่นนะคะนี่จะเป็นกลิ่นมาสคาร่าตามสไตล์ของ Maybelline เลยค่ะ แต่ว่าไม่ได้มีกลิ่นที่มีความฉุนหรือว่ากลิ่นที่แบบว่าโดดขึ้นมาเวลาปัด ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นมาสคาร่าที่ติดทนนาน ปัดแล้วขนตาดูงอนดูหนาขึ้น แต่ว่าให้ความรู้สึกที่ยังสบายเปลือกตาอยู่นะคะ ไม่รู้สึกว่าหนักเปลือกตาจนเกินไป ราคาแท่งละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ มีขายแล้วที่วัตสันออนไลน์ ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากซื้อทางออนไลน์นะคะ รอช่วงปลายพฤษภาคมนี้นะคะ จะมีวางขายที่ร้านวัตสันแล้วทุกสาขาเลยนะคะ ก็ไปหาซื้อมาลองกันได้นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลด้วยนะคะ ขนตาแต่ละคนก็อาจจะมีความแบบแตกต่างไปเนาะ ใครเคยใช้แล้วฝากคอมเมนต์แชร์กันนิดนึงนะคะ ใต้คลิปนี้นะว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ จะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะคะ ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะ หรือว่าถ้าหากต้องการติดตามลิงก์เพิ่มเติมนะคะ ติดตามได้ทั้งทาง YouTube Facebook แล้วก็ Instagram ตามช่องทางด้านหน้าตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าได้ดูช่องนี้แล้วนะคะ รู้สึกว่าเอ้ยอยากติดตามเพิ่มเติมอะไรเงี้ยก็สามารถจะกด subscribe กันได้นะตรงปุ่มแดงๆด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เวลาที่มีการอัปเดตคลิปจะได้มีการแจ้งเตือนไปนะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้กัน แล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ